สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ เดินไปกับพ่อเพื่อน นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เที่ยวเขา Cangshan ที่ เมืองต้าลี่ประเทศยุน มณฑลยูนนานประเทศจีนครับ
ยังไงพ่อไหวปะ ฮะ
พ่อ
อีก2 โลเองพ่อ ไอ้กุ้งมาไหวป่ะเนี่ย
กุ้งเดินอย่างนี้ไม่ไหวมั้ง
เดี๋ยวเที่ยวคราวนี้เสร็จพ่อขึ้นภูกระดึงเลย อากาศกำลังดี ไหนพ่อหันมาทำหน้าสู้ๆหน่อยจะถ่าย
Yes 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 yes
ถ่ายวิดีโออยู่พ่อ
นะ
เป็นไง
สบาย
ฮะ
อีก2 กิโลเอง
2 กิโลเอง
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไหนพี่กรณ์อยู่ตรงไหน
พี่ก่อนอู้
เนี่ยอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปเนี่ย
รีบรีบนู่ นประตูเมือง
กำลังว่างว่างอยู่ข้างเจดีย์นู่น
เออ
ดีดีออกกำลังกาย
โอ้โหมาคราวนี้กูแข็งแรงขึ้นเยอะเลย
ปอดสดชื่น
ใครจะรู้ว่าเราเดินได้
เราทำได้เนาะ สดสด
เดี๋ยวพ่อยังไม่ถึงปลายทาง
นั่นแหละอย่าเพิ่งคุย
<laughs> อย่าเพิ่งคุย
อย่าเพิ่งคุยแต่หูแต่ก็เดินขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละไม่เคยเดินขนาดนี้ ขามันเจ็บด้วยไม่ใช่อะไร
มันรวมตัวมาได้ไงเนี่ย
ตอนอะไรนะตอนพี่เปียกบิวก็เลยนะมาง่ายอะ <laughs> ชิวๆ
เนี่ยเราเมื่อกี้แค่ลงเซเว่นเราก็ลงมาได้เราก็ ลองดูไง ใช่ไหม ลองเซเว่นก็สบาย
เอ้าไม่หาเดินกันอย่างนี้ง่ายๆนะพอเดินเข้ามาในหุบ แล้วก็เดินออก แล้วก็เดินเข้า
ไหลหุบแล้วเนี่ย
แล้วก็เดินออก
ไหลหุบภูเขาแล้วเนี่ยเราเดิน
แล้วมันหุบแบบหุบใหญ่มากอะ กี่กิโลแล้วเนี่ยพ่อ
13อย่างน้อย คนจีนโกหก บอกว่า9 กิโล
กิโลแมวคนจีนนับไม่ถูก
อันนี้อะไร
นะ
น้ำตกนะคะน้ำตกนอน เดินมาตั้งไกลเพื่อจะเดินน้ำตกใหญ่สุดท้ายมาชอบน้ำตกน้อยซะแล้ว
นี่น้ำตกกิโลที่9ครับ
น่าอาบน้ำอยู่
แห่งเมืองต้าลี่
ไหนน้ำตกชื่ออะไรจง
น้ำตก
ตรงแล้วต
จงซีม
จงสตรี
รงแล้ว จงสตรีม
ระวังลื่น
เฮ้ ถึงปากอ่าวแล้ว
ข้างหน้าคืออะไร
เออเฮ้ย
ปากอ่าวอีกแล้ว
แรง
แล้วบัตรกำลังจะหมด
โอ้
ชัยโยใช่
ย วู้
เฮ้ย
เมื่อกี้ขึ้นข้างบนเนี่ยใช่
อีกนิดเดียวเราก็จะได้ขึ้นเคเบิลกับที่พักแล้ว เดิน
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
เดินกันตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนประมาณ 6:30สุดยอด
โอ้โห นี่เดินกันสุดยอดเลยในชีวิตนี่เดินครั้งแรกในชีวิตกูเกิดมาจะแก่อยู่แล้วเนี่ย
6 ชั่วโมง
แก่แล้วพ่อจะไม่ใช่จะกำลัง
แก่แล้ว ทุกคนนี่แก่เลย
จะแก่กว่านี้อ่ะนี่ เนี่ยโอเคพี่บอกอะมันลอดช่องมาได้ไงนี่
เขามันบัง
ข้างหน้าเป็นแอ่งใหญ่ นู่นเอากล้องถ่ายเลย
เดี๋ยวนี้ดูรูปนะ
เออ เอาหันมาหน่อย